สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฟุตบอลไทยวาไรตี้นะครับวันนี้ preview การแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 47 นะครับซึ่งจริงๆแล้วเราไม่คาดคิดว่าเราจะต้องมาเร็วขนาดนี้ เนื่องจากว่า
ครับ
เราหวังว่าเราจะได้เล่นในรอบชิงชนะเลิศนะครับซึ่งก็จะเตะกัน
ครับ
19:45 น.นะครับแต่ว่าบังเอิญว่าเราแพ้ให้กับเวียดนามนะครับในนัดแรกทำให้ต้องมาชิงอันดับ 3 เกมชิงอันดับ3เนี่ยจะเล่นเวลา 15:30 น.นะครับหรือว่าอีกประมาณสัก 20 นาทีข้างหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาเร็วหน่อยนะครับวันนี้ไทยจะเจอกับอินเดียนะครับอินเดียเราเนี่ยแพ้เวียดนามมา
ครับ
0-1 นะครับ
ครับ
โดยเสียประตูในช่วงทดเวลาขณะที่อินเดียแพ้ให้กับกือราเซาซึ่ง ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับแม้ว่าจะอันดับโลกจะดูสูงกว่าไทยอินเดียเวียดนามแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ยินชื่อนะฮะ
ใช่ครับ แต่ว่าพอเห็นฟอร์มที่พวกเขายิงอินเดีย 3-1ก็เห็นชัดเจนนะครับด้วยความแข็งแกร่งแล้วก็สปีดฟุตบอลที่ค่อนข้างจะเร็วแล้วก็ดูเหมือนว่าความร้อนเนี่ยไม่ได้ทำอะไรพวกเขาเลยตลอด
ครับ
90 นาทีเกมวันที่พวกเขาเอาชนะอินเดียได้เนี่ยฝนตกลงมาครึ่งเวลาหลังด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศที่สนามกันนะครับทีมงานเราส่งภาพมาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะติดต่อกับผู้สื่อข่าวของเราคุณพานุวัฒน์ที่อยู่ที่ช้างอารีนาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับถึงความพร้อมแล้วก็รายชื่อ
ครับ
11 คนแรกออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นกันพอสมควรนะครับว่า
ครับ
ทีมไทยมีใครกันบ้างแต่ช่วงนี้ในระหว่างที่ทีมงานกำลังติดต่อทางนู้นอยู่นะครับเราไปดูผลงาน
ครับ
5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันก่อนครับ
ไปย้อนดูทีมไทยกันหน่อยนะครับย้อนตั้งแต่ เอเชียนคัพนะครับก็ก่อนหน้านั้นอย่างที่บอกว่าอินเดียเนี่ยเป็นที่มาของการเชิญมาครั้งนี้ก็แพ้ไทยแพ้เอเชียนคัพ1-4นะครับก็ ในเอเชียนคัพนี่นัดสุดท้ายของรอบแรกในไทยเสมอ UAE เจ้าภาพนะครับ1-1 ในรอบ 16 ทีมไทยแพ้จีน1-2 นะครับไชน่าคัพครับ ไทยบุกไปเอาชนะจีนได้1-0 นะครับแล้วก็นัดชิงเนี่ยไทยแพ้อุรุกวัย0-4 นะครับ ขณะที่เกมล่าสุดที่กลับมาอีกครั้งหลังไชน่าคัพในผลงานของโค้ชต่วยเนี่ย แพ้เวียดนาม0-1 ถ้าใครได้ติดตามดูผลงานของไทยในช่วงหลังๆต้องบอกขวบปีนี้ไทยยิงประตูได้น้อยมาก
ครับ
นะครับ
ก็ตั้งแต่รายวัชเข้ามาทำทีมเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะรูปแบบเกมของทีมไทยเนี่ยก็จะเป็นเกมที่เน้นเกมรับนะฮะ
ความชัวร์
นะฮะ ส่วนอินเดียนะฮะห้านัดหลังสุดของอินเดียกันหน่อยนะครับ
ครับ ห้านัดหลังสุดของอินเดียนะครับเกมกระชับมิตรอินเดียเสมอโอมาน0-0นี่เป็นรายการก่อน ชิงแชมป์เอเชียนะครับซึ่งโอมานนี่ก็อุ่นกับไทยนะครับแล้วก็ชนะไทยได้2-0ก่อนเอเชียนคัพเหมือนกัน
เอเชียนคัพ
อินเดียเปิดเอเชียนคัพก็บอกว่าพลิกล็อกมากนะครับที่เอาชนะไทยได้4-1นะครับแพ้ UAE เจ้าภาพ0-2นะครับ แล้วก็แพ้บาเลนนะครับ1-4นะครับ ขณะที่เกมนัดแรกของพวกเขาเนี่ยแพ้คูราเซา1-3นะครับ
ก่อนเอเชียนคัพเนี่ยอินเดียอุ่นเครื่องได้ ค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับพวกเขาไปเสมอกับ จีนมาด้วยนะก่อนหน้านั้นนะแล้วก็ในเอเชียนคัพ
ใช่ครับ
ก็ยังทำผลงานได้ดีจนกระทั่ง2เกมของเอเชียนคัพที่ไปโดนนัดสุดท้ายไปโดนบาเรนยิง 1-4 เนี่ย
ครับ
ก็น่าเสียดายที่พวกเขาตกรอบนะฮะแล้วพอหลังจากนั้นมาทีนี้ก็แพ้มากกว่าชนะนะฮะรวมทั้งเกมล่าสุดด้วยที่แพ้กือระเสานะฮะผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์พร้อมแล้วนะครับที่จะรายงานบรรยากาศที่นั่นกันแล้วเดี๋ยวเรากลับมาฟันธงกันนะฮะว่า
ครับ
เป็นยังไงบ้างนะครับสวัสดีครับคุณพานุวัฒน์ครับ คุณพานุวัฒน์ฮะ
คุณพานุวัฒน์
เชิญเลยครับ
ได้ยินไหมฮะ
ได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับ
ได้ยินครับ
ฝั่งนู้นไปพี่เต้
เอาครับ
ฮัลโหลตกลงจะทำยังไงเอายัง
เชิญเลยครับ
โอเค มาครับ มีคนนั่งครับพี่ อันนี้ป่ะฮัลโหลครับ
ครับ
คุณพานุวัฒน์เชิญเลยครับ
ครับผมก็ตอนนี้บรรยากาศที่สนามช้างอารีนานะครับก่อนเกมที่ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอินเดียในนัดฟุตบอลชิงที่3นะครับต้องบอกว่าบรรยากาศค่อนข้างดีมาก แล้วก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยบรรยากาศในสนามช้างอารีนาก็คึกคักพอสมควรแล้วก็ แล้วก็แฟนบอลวันนี้นะครับมาที่สนามเนี่ยต้องบอกว่าเยอะพอสมควรนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเกมชิงที่3แต่แฟนบอลเนี่ยยังคงให้ความสนใจ
มันปล่อย
พอสมควรนะครับขณะที่
ส่งมา
รายชื่อ 11 นักเตะตัวจริงเนี่ยต้องบอกว่า หรือว่าแต่ละคนเนี่ยที่โค้ชโต่ยจัดลงไปก็ถือว่าไม่ได้ผิดพลาดตามที่ผมคาดเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับธีรศิลป์แดงดาได้ลงฉลองครบที่
ปล่อย ภาพบรรยากาศ
100 กับทีมชาติไทยนะครับขณะที่ทางฝั่งสุภชัยใจเด็ดก็ยังได้รับโอกาสลงสนามเพราะว่าเกมแรกเนี่ยเล่นดีแล้วก็ยังมีในส่วนนักเตะใหม่ที่ได้ลงสนามมาคือปวีตันตาเบมีนะครับคนนี้ได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงเกมแรกของทีมชาติไทยขณะที่ ตอนแรกมีข่าวว่าทิสตองโดจะไม่ลงแต่วันนี้เขาผ่านความฟิตแล้วก็ได้ลงสนามนะครับธิติพันธ์พ่วงจันทร์แล้วก็อีกหนึ่งคนที่ลงมาคือสุบัญญาภูริสายได้ลงมาเป็นตัวจริงหลังจากที่แล้วเป็นตัวสำรองนะครับถือว่าแต่ละคนเนี่ย ก็ถือว่าเป็นชุดที่น่าสนใจอย่างมากสำหรับทีมชาติไทยชุดนี้กองกลางเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นสุบัญญาธิติพันธ์แล้วก็ธนบูรณ์ยังคงยืนปักหลักเป็นตัว กวาดบอลก่อนที่จะถึงพื้นที่สุดท้ายนะครับก็ถือว่าการจัดตัวเนี่ยถามแฟนบอลส่วนใหญ่ในสนามเนี่ยต้องบอกว่าก็ถือว่าพอใจในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็อยากเห็นทีมชาติไทยเล่นเกมรุกแบบเต็มสูบใส่อินเดียในเกมนี้ครับอันนี้เป็นทางฝั่งทีมชาติไทยขณะที่ทางฝั่งอินเดียนะครับต้องบอกว่าเกมนี้ เขาบอกตั้งแต่ในงานแถลงความพร้อมแล้วว่าจะมีการ rotation นักเตะก็เราได้เห็นนักเตะหน้าใหม่หลายๆคนนะครับที่ได้ลงสนามขณะที่ตัวเก๋าอย่างซูเนียลเซตรีในวันนี้มีชื่อเป็นตัวสำรองไม่ได้ลงสนามนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์ในส่วนของเซตรีเพราะว่าในงานแถลงข่าวเนี่ยโค้ชอินเดียบอกว่าอยากให้ลงเหมือนกันแต่นัดนี้เขาให้เด็กลงมาซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มีไลเนลเฟอร์นันเดสนะครับที่ได้ลงเป็น U23 ของอินเดียแล้วก็มีฮาจิคาซิมนะครับสำหรับทางฝั่งอินเดียแล้วก็ เกมวันนี้เนี่ย ถ้าในสายตาผมนะครับผมว่าทีมชาติไทยโค้ชตุ๋ยบอกตลอดในงานแถลงความพร้อมหรือแถลงข่าวก่อนเกมเนี่ย ต้องการ เปิดเกมลุกใส่ ทีมชาติอินเดียแล้วก็หวังที่จะล้างแค้นซึ่งนักเตะส่วนใหญ่เนี่ยบอกหมดเลยว่าอยากล้างแค้นอินเดียให้ได้แล้วก็อยากที่จะเก็บชัยชนะให้แฟนบอลนะครับถึงแม้มันจะเป็นแค่ที่3แต่เกมเนี้ยคืออยากจะเก็บชัยชนะให้แฟนบอลที่เข้ามาชมเกม ท่ามกลางบรรยากาศที่ร้อนครับ
ครับคุณพานุวัฒน์ครับ
ครับ
การจัด 11 คนแรกแบบนี้มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ยคุณพานุวัฒน์มองว่าเกมจะแตกต่างจาก
ขออีกทีครับขออีกทีครับ
นัดแรกยังไงครับ ได้ยินไหมครับ
อ๋อถ้าเกิดถามว่า 11 คนแรกในวันนี้ต่างจากนัดแรกยังไงเนี่ยมันต่างอยู่ที่กองกลางนะครับ กองกลาง 11 ผู้เล่นตัวจริงในวันนี้เนี่ย เล่นด้วยกันมาแล้ว1เกมในเกมที่แล้วเล่นในช่วงครึ่งหลังที่สุมัญญาลงมาแทน สารัชอยู่เย็นนะครับทำให้กลางตอนนั้นเนี่ยดีมากในช่วงครึ่งหลังแล้วพอลงมาวันนี้ก็ ผมว่าโค้ชโต่ยคือเขาเน้นนักเตะที่เล่นด้วยกันมาตลอดแล้ว3วันนี้ได้เล่นด้วยกันแมตช์ที่แล้วแล้วทำให้โค้ชโต่ยตัดสินใจง่ายเลยว่าใช้3คนนี้แหละเพราะว่าลูกเกม ในครึ่งหลังแมตช์ที่แพ้เวียดนามเนี่ยค่อนข้างดูดีก็เลยใช้กลางในที่เล่นเป็น ตัวจริงในครึ่งหลังของเกมที่แพ้เวียดนามนะครับขณะที่กองหน้าได้ธีรศิลป์กลับมาถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเพราะว่าเห็นได้ชัดในเกมที่ผ่านมาเนี่ยกองหน้าเราใช้เป็นสุภชัยกับสุภโชคซึ่งทั้งสองคนเนี่ยแน่นอนความสามารถมีสูงอยู่แล้วแต่ ขาดในเรื่องของประสบการณ์ โค้ชโต่ยให้ธีรศิลป์มาแล้วก็เป็นนัดที่100ของเขาแล้วก็ได้ความหนุ่มของสุภชัยผมว่ามันก็เป็นคู่กองหน้าที่ดีที่สุดในตอนนี้ของทีมชาติไทยแล้วนะครับส่วนแผงหลังเนี่ยน่าสนใจคือปวีตันทาเทมีที่ได้รับโอกาสลงสนามแทนที่พรรษาเหมวิบูลย์คือเขาอาจจะมองว่าปวีเนี่ย เล่นสไตล์คล้ายๆคลึงกับพรรษาแล้วก็มีรูปร่างที่ สูงใหญ่พอสมควรทำให้เขาจึงตัดสินใจนะครับแล้วก็เป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงที่ผมว่าน่าดูอย่างมากนะครับเพราะว่ามันจะมีเกมลุกมันจะมีสุบัญญาที่เป็น playmaker คล้ายๆชนาธิปมาล้วงบอลแล้วก็เอาบอลขึ้นไปข้างหน้าแล้วก็มีธีรศิลป์แดงดาที่ คนไทยแล้วก็มาเชียร์ที่นี่เนี่ยหวังให้ธีรศิลป์นะครับประเดิมแมตช์ที่100ด้วยการทำประตูครับ
อืมครับผม
ครับ แฟนบอลมาเยอะหรือยังครับ
แฟนบอลในเกมนี้นะครับต้องบอกว่าถ้าดูจากสายตาเนี่ยอาจจะไม่ได้ เยอะเหมือนเกมที่เจอกับเวียดนามแต่โดยรวมหนาตานะครับมีแฟนบอล จากกรุงเทพจากโคราชเนี่ยที่ผมได้คุยนะครับมาเยอะแล้วก็ทั้งอุลตร้าทั้งเชียร์ไทยพาวเวอร์เนี่ยแกนนำต่างๆก็มานะครับแต่วันนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างร้อนหน่อยแล้วก็ช่วงนี้บอลใกล้จะเริ่มเตะแต่แฟนบอลก็ทยอยมาและยังมีข้างนอกอีกสักส่วนหนึ่งนะครับผมก็ถามว่าวันนี้เนี่ยดูไทยเสร็จแล้วจะดูเวียดนามคือราเซาต่อไหมแฟนๆฟุตบอลก็เห็นตรงกันว่าก็เดี๋ยวน่าจะดูต่อแหละ บางคนก็เชียร์คือราเซาบ้างบางคนก็เชียร์เวียดนามบ้างก็ผลัดเปลี่ยนกันไปแต่วันนี้ผมว่าหลักหมื่นกว่าคนได้ถ้าเกิดสมมติบอลเตะไปครึ่งประมาณสัก
อืม
10-20 นาทีแล้วเข้ามากันหมดผมว่าอาจจะถึงประมาณ 15,000 คนหรือ 16,000 คนครับ
ครับ
ครับผม
จะมีฝนมากวนใจไหมครับวันนี้
ขออีกทีครับ
จะมีฟ้าฝนมากวนใจไหมครับวันนี้
อะไรนะ ฮัลโหลครับ
วันนี้ดูแล้วจะมี
ก็ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีนะครับแต่คาดว่าผมว่าครึ่งหลังเนี่ยเดี๋ยวมาเพราะอากาศเนี่ยมันอบแล้วอีกอย่างเนี่ยเมฆฝนเนี่ยกำลังเดินทางมาที่สนามช้างอารีนาแต่ในครึ่งแรกเนี่ยยังเดินทางมาไม่ถึงแต่ครึ่งหลังเนี่ยผมว่าไม่แน่อาจจะเดินทางมาถึงแล้วอาจจะตกลงมาเพราะว่าบรรยากาศมันค่อนข้างอบอ้าวเหมือนคล้ายๆฝนจะตกครับแต่ครึ่งแรกอะผมว่าน่าจะยังไม่ตกจะมาตกในครึ่งหลังแล้วก็เกมคู่ชิงครับ
ครับ
เอาละครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
เกมที่ช้างอารีนากำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับเมื่อกี้เป็นภาพสดๆที่ทีมงานเราอยู่ที่นู่นรายงานมานะครับวันนี้
ครับ
11 คนแรกของทีมไทยก็มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับผู้รักษาประตูเปลี่ยนจากกวินเป็นศิวรักษ์นะครับคริสตองโดยังประจำการแบ็คขวาเหมือนเดิมแบ็คซ้ายเป็นธีราทรเหมือนเดิมนะครับเซนเตอร์แบ็กก็เปลี่ยนแค่คนเดียวนั่นก็คือปวีณ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ทัตเตมีนะฮะที่ลงไปเล่นแทนพรรษานะครับตรงกลางในสารัตออกนะครับแล้วก็เป็นสุบัญญาที่
ใช่ครับแทนพรรษา ครับ ใช่ครับ
ลงไปครับลงไปเล่นแทนนะฮะ
ลงแทน ครับ ขนาดหน้านี่ก็เป็นธีรศิลป์แดงดานะครับต้องดูว่าธีรศิลป์กลับมาฟิตเต็มร้อยหรือยังวันนี้จะสามารถกลับมาโชว์ฟอร์มเก่งของเขาเองได้หรือเปล่านะครับ
ครับผม ครับ ครับอ่ะก็ส่วนเรานะครับเราก็มุมมองของเราที่มีต่อเกมนี้นะครับก็ต้องบอกว่า
ครับ ครับ
ยังไงก็ผมมองว่าทีมไทยเราน่าจะเก็บชัยชนะได้นะครับด้วย มันอาจจะขลุกขลักหน่อยแต่ว่าเกมนี้ก็ต้องเล่นกันด้วยหัวใจเลยครับเพื่อที่จะอย่างน้อยก็เอาที่3กลับบ้านให้ได้นะครับเอาไว้ในบ้านเราให้ได้
ครับ ครับ
แต่ว่าอาจจะไม่ง่ายแล้วก็ในเรทที่ออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ
สูงพอสมควร
สูงพอสมควรอินเดียก็มีดีที่ลูกกลางอากาศรูปร่างสูงใหญ่นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไทยเราต้องพยายามเจาะเข้าไปทำให้ได้นะฮะอ่ะ
ครับ ผมก็มองว่าอาจจะชนะไม่ขาดนะครับเพราะว่าอากาศค่อนข้างจะร้อนนักเตะหลายคนไม่เคยเล่น
ครับ
15:30 น.นะครับ
ไปดูฟุตบอลกันครับแล้วเดี๋ยวพักครึ่งกลับมาพูดคุยกันต่อนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในเกมครึ่งแรกนะครับรวมทั้งหลังเกมแล้วก็ ก่อนพรีวิวก่อนเกมคู่ที่2ด้วยครับ